สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้องรวยนะคะ สูตรคือร้อยบนบวกหกเล่นสองตัวล่าง ข้อจำกัดของสองตัวล่างก็คือถ้าเลขออกเบิ้ล ถ้าเราไม่กดการเบิ้ลก็คือจะหลุดนะคะ นี่คือข้อจำกัดของสองตัวล่างนะ สองตัวไม่ว่าจะเป็นสองตัวบนสองตัวล่าง หรือเราเรียกว่าบางทีก็เรียกวินแปดตัววินเจ็ดตัวนะคะ นี่คือข้อจำกัดนะ ถ้าไม่กดการเบิ้ลถ้าเลขออกเบิ้ลคือหลุดนะคะเอามาดูกันเลยสองตัวล่างเข้ายาวๆตั้งแต่รอบที่สี่สิบเอ็ดจนถึงรอบที่สี่สิบหกเข้าสอง สี่ หกรอบแล้วนะคะ ยี่กี้เขาจะเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆประมาณเก้ารอบสิบรอบเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนสูตรแล้วนะคะ แล้วก็เช็คสูตรก่อนนำเล่นด้วยนะคะ บางครั้งอาจจะหลุดไปแล้วก็ได้ แล้วต้องต้องเช็คก่อนก่อนจะลงทุนนะ มาดูกันเลยนะคะ เล่นสองตัวล่างนะคะ กลับเลขด้วย ถ้าไม่กลับคือยี่สิบแปดตัว ถ้ากดกลับอีกยี่สิบแปดรวมเป็นห้าสิบหกตัวนะคะ เราก็จะดูว่าเราจะกดกลับเลขหรือไม่กลับเลข เราดูสถิติย้อนหลังประมาณสามรอบนะคะ ดูว่ามันออกในรูปแบบไหน ออกแบบกลับ หรือออกตรงหรือออกแบบกลับนะคะ เราก็ต้องมีเทคนิคดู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 จังหวะดูตัวเลขว่ามันจะออกแบบตรงหรือแบบกลับนะคะ อันนี้ก็พิจารณาเอานะคะ ในแต่ละเทคนิคในแต่ละคนในแต่ละท่านนะ ก็มาลงทุนกันมาลุยกันเลยนะ แอดมาลงเป็นแนวทางนะ ใครสนใจโปรแกรมหรือสนใจดูรอบต่อรอบหรือสนใจสูตรก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ เป็นโปรแกรมนะคะ ใช้ง่ายสบายมากเลยรวดเร็วทันใจ เช็คได้รอบต่อรอบ แล้วก็มีอยู่หลายสูตรเลย มีอยู่หลายแบบหลาย ทั้งไทยทั้งนอกทั้งหุ้นทั้ง ทั้งรัฐบาลมีหมดเลย มีทุกเวอร์ชั่นนะคะ สามารถใช้ได้ตลอดเลยนะ มาดูกันเลยนะคะ ก็สองตัวล่างนะคะ ก็บินนั่นเอง บินแปดตัวนะ เอารอบที่สี่สิบหกกันแล้วกัน จะได้ให้สมาชิกได้ไปลงทุนทัน ก็จะเอารอบก่อนหน้านั้นคือรอบที่สี่สิบห้ามาคำนวณ ร้อยบนนะคะ รอบที่สี่สิบห้าร้อยบนคือเก้า บวกค่าคงที่คือหก เก้าบวกหกเท่ากับสิบห้า เอาแค่หลักหน่วยก็คือห้ามานับเพิ่มไม่ได้แปดตัวแล้วก็จับวินนะคะ ใครยังวินไม่เป็นนะคะ ไปดูใน YouTube ของแอดได้นะ การแอดอธิบายแบบจดแบบละเอียดเลย ไปดูย้อนหลังได้นะคะ รอบที่สี่สิบหกออก สี่ศูนย์สี่ สองสอง สองตัวล่างเห็นไหมคะ เบิ้ลมา นี่คือข้อจำกัด นี่คือข้อจำกัดของของสองตัวล่างนะ เลขออกเบิ้ลมาพอดีเลย เห็นไหม แต่ว่าสองเราเข้าอยู่ แต่ว่าทีนี้เรา ถ้าเราไม่กดการเบิ้ลคือหลุดนะคะ อันนี้คือถ้ากดการเบิ้ลคือได้นะ ก็จะเพิ่มทุนเข้าไปอีกนะจากปกติ ยี่สิบแปด ตัวกับอีก ยี่สิบแปด แล้วก็ต้องกดการเบิ้ลอีก แปด ตัวนะคะ ก็จะเพิ่มทุนอีก แปด บาทนะ รอบที่ สี่สิบเจ็ด ก็จะเอารอบที่ สี่สิบหก มาคำนวณนะคะ ร้อยบนก็คือ สี่ บวกค่าคงที่คือ หก สี่ บวก หก ได้ สิบ เอาแค่หลักหน่วยก็คือ ศูนย์ มานับเพิ่มให้ได้ เจ็ด ตัวนะคะเอ่อนับเพิ่มให้ได้ แปด ตัวนะคะ ศูนย์ถึงเจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จับวิน จับวิน แปด ตัวนี้นะคะ โปรแกรมจับวินให้แล้วเรียบร้อย ยี่สิบแปด ตัว จะเอาแบบกดแบบกลับหรือแบบตรง ก็ลองเช็ค สาม รอบย้อนหลังขึ้นไปว่าจะออกมาในรูปแบบไหน เราจะกดตรงหรือจะกดกลับ เราจะได้กดแค่ ยี่สิบแปด ตัวก็พอนะคะ เราจะได้ ลดต้นทุนกำไรจะเพิ่มขึ้นนะคะ แอดก็มาลงเป็นแนวทางเนาะ ยังไงใครสนใจโปรแกรมก็ทักไลน์ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ